สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์นะคะ แม่เพ็ญประจำหน้าที่ค่ะ ประจำหน้าที่เป็นวันที่แม่เพ็ญจะไปอุปัฏฐากพระอาทิตย์ละครั้งนะคะ อุ้ย อุ้ย ถนนลื่นมากเลย โอ้ย เบรกเมื่อกี้นี่ถนนลื่นมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห ตกใจ ตกใจไอ้ข้างหน้ารถมันไปชนหิมะหน่อยๆ หิมะข้างทาง หิมะมันแข็ง ข้างทางนี้ถ้าหิมะมันอยู่นานๆนะมันจะแข็งนะคะ มีคนเขารอ โอเคค่ะ ออกถนนแล้วค่ะทุกคน ไป ไปเลย ไม่ได้ไปเลย ไปวัดค่ะ <laughs> มาพูดคุยทักทายช่วงระหว่างเดินทางไปวัด แล้วนี่ก็เป็นเส้นทางที่แม่เพ็ญไปวัดนะคะ ไปวัดทำบุญ ก็จะไปเส้นทางเดียวกันนี้แหละค่ะ หิมะก็ยังเยอะอยู่เลยเห็นไหมคะ หิมะตกทั้งวันเลยนะเมื่อวานนี้ แต่ว่าตกไม่เยอะ ตกทั้งวันจริงๆ อากาศก็ดีนะคะทุกคน อากาศดีมาก แต่ว่า -6 นะเมื่อวานนี้ โอ้ย วันนี้ลืมดูว่าลบเท่าไหร่ เมื่อวานนี้ -6 หิมะตกทั้งวัน และวันนี้ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่านะ คิดว่ามันจะตกอยู่อะค่ะ ดูฟ้ามันเป็นฟ้าสีเนี้ย ยังไงมันก็ต้องตก ไม่ได้ดูว่าบรรยากาศมันเยอะแค่ไหน ถ้าติดลบนะคะ ก็จะเป็นหิมะ ว่าจะดูเลยนะ ลืมดู วันนี้ออกสายหน่อยนะคะทุกคน เตรียมผัดอาหารสำเร็จมาอย่างเดียว อีกสองอย่างไว้ทำที่วัดนะคะ แล้ววันนี้ก็จะไปเที่ยวต่อนะคะทุกคน ไปเที่ยวต่อไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่า อาจจะแอบถ่ายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาไปกับคนอื่นนี่ไม่อยากจะถ่ายให้เขารู้อะค่ะ ถ่ายแต่ว่าไม่อยากจะถ่ายเขา เดี๋ยวจะถ่ายอย่างอื่นไป คือเราจะไปห้าง ห้างหนึ่งที่เมืองไทยก็มีนะคะ <laughs> ตอนที่มาใหม่ๆนะดังมากเลย คิดว่าทุกคนคงรู้อีเกียเนาะ ชื่อว่าอีเกีย เป็นไปเมืองไทยนี่มันมีแล้วนะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมันมีอีเกียที่เมืองไทย อีเกียนี่มันจะมาจากบริษัทของสวีเดนนะคะทุกคน เริ่มต้นมาจากสวีเดน แล้วเมื่อหลายปีที่แล้ว หลายปีมากเลย เขาได้มาตั้งอยู่ที่นอร์เวย์นะ โอ้โห ดังมากเลย เวลาอีเกียมาใหม่ๆ ของหลากหลาย แล้วก็ไม่แพง คือจะถูกกว่าของ ของประจำประเทศของเขาอะค่ะ โอ้ มีรถนะคะ มีรถบัสนะคะ ไปรถบัสคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนไหนไม่มีรถเนี่ยเขาเอาไปนั่งรถบัสไปฟรีด้วยนะค่ารถไม่ต้องจ่ายใหม่ๆน่ะนะ มีรถอีเคียโดยตรงไปชมอะค่ะโอ้โห คือแรกๆน่ะดังมากเลยดังจริงๆ <laughs> ทุกวันนี้มีหลายสาขานะคะอีเคียที่แม่เพ็ญพูดถึงนี้เป็นอีเคียที่สาขาแรกที่มาจากสวีเดนโดยตรงนะคะ ก็มาเปิดไม่ไกลจากบ้านแม่เพ็ญก็ระหว่างบ้านที่แม่เพ็ญอยู่ถึงออสโลนะคะระหว่างกลางทาง ก็นับว่าไม่ไกลแต่ว่าคนไหนไม่มีรถเนี่ยเขาก็ไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรถเมล์ก็เลยมีรถเมล์ประจำทางแต่ทุกวันนี้เขาเลิกแล้วค่ะ <laughs> ก็เลิกแล้วเพราะว่าอีเคียนั้นมันมีหลายสาขาแล้วคนก็น้อยลงแล้วก็ในห้างก็จะมีการปรับปรุงเยอะเลย <laughs> คนนอร์เวย์เนี่ยเห่อของใหม่นะแล้วก็มีร้านร้านหนึ่งเหมือนกันของเยอรมันแต่ว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่กี่ปีก็ไม่รู้ตั้งกี่ปีก็ไม่รู้เขาก็ไปละแต่ว่าเขาก็อยู่ได้ประเทศอื่นนะที่นอร์เวย์นี่มันอยู่ไม่ได้คือ นอร์เวย์ของมันแพงและอีกอย่างหนึ่งถ้าเนื้อนะคะเนื้อหรือว่าคุณภาพอ่ะถ้ามันไม่ดีคนนอร์เวย์เขาก็จะไม่ชอบซื้อกันเนาะแต่ว่าคนต่างชาติที่อยู่ประเทศนอร์เวย์นี่เยอะนะคนต่างชาติมักจะซื้อเพราะว่ามันเป็นการประหยัดคือไม่จำเป็นต้องเป็นของดีให้มันใช้ได้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็มาเล่าเรื่องอีเคียนะคะเพราะว่าเราจะไปอีเคียกันก็พูดไปเลยคือแม่เพ็ญจะถวายเพลเสร็จนะคะทำกับข้าวกับปลาแล้วก็ถวายเพลจะมีเพื่อนญาติธรรมมาคนนึงคือเราคุยกันเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยค่ะแม่เพ็ญก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะชาร์จเมื่อคืนเนี่ยชาร์จให้เต็มคุยกับครูบาอาจารย์ก็จะไปกับครูบาอาจารย์ค่ะท่านบอกว่าชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะเดี๋ยวไปเที่ยวอีเคียกัน <laughs> เมื่อวานนี้กลับมาจากบ้านกลับมาเข้าบ้านนะคะเมื่อวานนี้เข้าบ้านมาก็เลยชาร์จแบตเตอรี่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะเดินทางไปกลับก็ใช้น้ำมันไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันขึ้นมอเตอร์ไวเดี๋ยวแม่เพ็ญจะแอบถ่ายนะคะแอบถ่ายมาฝากเป็นการบ้านในตัว <laughs> เป็นการบ้านในตัวแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆเป็นในตัวเลย วันนี้เราพูดเรื่องอีเกียกันเนาะ อีเกียแล้วก็มีร้านหนึ่งชื่อลิด ลิด อันนี้ของเยอรมัน แม่เพ็ญก็ยังมีกระเป๋าของเยอรมันอยู่เลย ซื้อที่ลิดนั่นแหละ แต่ว่าเขาอยู่ไม่ได้ก็เลิกแล้ว <laughs> ส่วนอีเกียเนี่ยดีมากเลย คนนอร์เวย์ชอบ มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างเลย แม่เพ็ญไปไทยเคยผ่านอยู่นะอีเกีย แต่ว่าไม่ได้เดินชมอะค่ะ ไม่เดินชมเพราะว่าไม่มีเวลา และอีกอย่างหนึ่งไปกับเพื่อนด้วย ไปกับเพื่อนด้วย แล้วก็เพื่อนพาไป ไม่ได้ไปเอง เพื่อนพาไป ถ้าเพื่อนพาไปเนี่ยก็ต้องตามใจเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้หลักไม่รู้แหล่งอะนะ เราไปจากนอร์เวย์ เขาก็พาผ่านเข้าไปดื่มกาแฟแล้วก็ออกแค่นั้นเอง <laughs> ไม่ได้เดินชมอะไร แต่ว่าคิดว่าคงจะไม่เหมือนกันนะมั้ง ร้านที่นอร์เวย์มันมี ที่เมืองไทยอ่ะ เป็นบริษัทเดียวกันก็มีเยอะแยะนะคะ ที่เมืองไทย เมื่อก่อนนี้ไม่มี เดี๋ยวนี้มี คือเขาติดต่อให้เป็นร้านเดียวกันหรือว่าสาขานะคะ เป็นสาขาเดียวกันที่อยู่ที่นอร์เวย์หรือว่าสวีเดน หรือว่าประเทศอื่นในแถวยุโรปเนี่ยค่ะ เมื่อคราวที่แล้วแม่เพ็ญไปเดินมีหลายร้านอยู่ ไปเดินกับลูกสาว แต่ราคาดูแพงกว่ากันเนาะ ราคาดูแพงกว่าของในประเทศนอร์เวย์ ร้านเดียวกันแท้ๆนะ ที่นอร์เวย์นี่น่าจะแพงกว่านะ เพราะว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์ แต่พอไปดูที่ อุ้ย ถนนลื่นมากเลย โอ้โห ถนนลื่นมากนะทุกคนนี่ กำลังพูดอยู่กับเพื่อนๆทุกคน โอ้โห เนี่ย เวลาเลี้ยวต้องเลี้ยวช้าๆ สองครั้งเลยนะวันเนี้ย กำลังพูดอยู่ดี โอเค ก็พอดีเลยค่ะ ก็เลยชะงักไปเลย แม่เพ็ญก็จะลงแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ แม่เพ็ญก็ถึงวัดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้ว โอเคค่ะ สาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ